วันนี้ที่ริมโขงเขาจัดแข่งเรือวันแรก เราก็ว่าจะไปนั่งดูเรือซะหน่อย แต่ออกไปได้แค่แป๊บเดียววันนี้แดดร้อนสุดๆ โอ้ยแสบหน้าจนต้องรีบกลับเลย ปกติก็เป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้ว ยิ่งออกไปเจอแดดเจอความร้อนแบบนี้ต้องถอยเลยจ้าพี่ที่ทำงานเห็นหน้าเราก็ตกใจเพราะหน้าเราแดงมาก พี่หมวยก็รีบไปเอาครีมตัวหนึ่งมาให้ทา เป็นมิซูมิ Moisture Gel Moisturizer ที่มีส่วนผสมของใบบัวบก ช่วยปลอบประโลมผิวไม่แดดและผิวที่แพ้ระคายเคือง ให้ผิวกลับมาสดใสมีความชุ่มชื้นขึ้น และยังช่วยปกป้องผิวจากการแพ้ระคายเคืองเหมาะมากๆสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแบบเรา แถมตัวเนี้ยเขายังช่วยปกป้องผิวจากสภาวะอากาศและฝุ่น PM 2.5 ด้วย ใช้ดีขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วไหม ใครที่ผิวแพ้ง่ายแบบเรากดสั่งในตะกร้า TikTok ข้างล่างเลยค่ะ
401 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
น้องมีเศษบาทหนึ่งไหม
ไม่มีค่ะ หนูมีแค่ใบเดียว
ไม่มีเหรียญเลยอ่ะ น้องไม่มีจริงๆเหรอบาทหนึ่ง
หนูไม่มีจริงๆค่ะ ทอนให้หนู100ก่อนได้ไหมคะ หลังเลิกงานเดี๋ยวหนูเอามาให้
ไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าน้องจะเอามาให้จริงหรือเปล่าหลังเลิกงานอ่ะ
แต่หนูไม่มีจริงๆค่ะ แล้วพี่จะให้หนูทำยังไงคะ
จริงๆอ่ะ มาซื้อของอ่ะ ต้องเตรียมเงินมาให้พอดีนะ
งั้นพี่ลดให้หนูได้ไหมคะ แค่บาทหนึ่งเอง
โอ๊ยลดให้บาทหนึ่ง100 คนก็100 บาท คิดได้ไงอ่ะ
อุ๊ย หนูรีบไปทำงานน่ะ
อ่ะพี่ให้บาทหนึ่ง
น้องน้องอันนี้ใช้ยังไงหรอ ใช้ดีไหม
เป็นโลชั่นค่ะลูกค้าช่วยลดรอยแตกลายแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใส
พี่คะ สบู่ตัวไหนช่วยผิวใสบ้างคะ
น้องคะ
อะไรคะลูกค้า
ช่วยแนะนำแป้งให้พี่หน่อย
อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ผิวแบบพี่ต้องใช้เบอร์อะไรเหรอน้อง
อ๋อ สักครู่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะจะช่วยกระจ่าง
น้องพี่อยากได้แป้งค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม
ตัวนี้เลยค่ะน้องคะ
พี่คะ มีแค่ตัวเดียวเหรอ
น้องคะ เออ พี่อยากได้แป้ง สรุปจะแนะนำไหม
หนูอยากดูยี่ห้ออื่นด้วยค่ะ
มาลูกค้า อันนี้ค่ะ เป่ายิงฉุบกันเลยค่ะ ใครชนะจะได้แนะนำก่อน
หนูเอาตัวนี้แหละค่ะ
แม่กระเป๋าตังค์
เอ้า กระเป๋าตังค์ไปไหน
เร็ว
พี่คะ เห็นกระเป๋าเงินหนูไหมคะ กระเป๋าเงินหนูหาย
เมื่อกี้ลูกค้าเดินไปตรงไหนบ้างคะ
หนูเดินมาตรงนี้ไง เอ้า นี่ไง
ดีนะคะที่ยังไม่หาย
เอ้า เงินหายไปไหนเนี่ย เงินหนูหาย
ไม่รู้นะ ฉันไม่เห็น
จะไม่เห็นได้ยังไง ก็พวกพี่สองคนยืนอยู่ตรงนี้น่ะ
ในกระเป๋าเธอมันไม่มีเงินอยู่แล้วหรือเปล่า
ก่อนออกจากบ้านเช้าเอาเงินใส่ตั้ง1,200
ฮะเธอจะหาว่าฉันขโมยเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ ที่นี่มีกล้องวงจรค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเปิดดูให้
แม่เสร็จยังหนูอยากกลับบ้านแล้ว
รอก่อนแม่เลือกน้ำหอมอยู่
แต่หนูขี้เกียจรอแล้วนะ
เบื่อก็ไปเลือกของอย่างอื่นรอไปอยากได้อะไรก็ไปเลือกเอา แม่ค้ามีน้ำหอมกลิ่นสไตล์หวานๆไหม อะไรเนี่ย ของมะเหมียวหมดนี่เลยเหรอ
ก็หนูเบื่อหนูก็เลยเลือกของรอ คิดเงินเลยค่ะพี่
คิดเงินเลยนะคะ
อย่าเพิ่งคิดค่ะ ซื้อเยอะขนาดนี้แม่จะเอาเงินที่ไหนจ่าย
ก็แม่บอกเองอยากได้อะไรก็ไปเลือกเอา สรุปแม่จะเอายังไงเนี่ย
เงินค่ะ
ขนาดเนี้ยจะไปใช้ที่ไหนหมดเนี่ย
ของลูกค้า
ตังค์ก็ไม่มีจะจ่าย
พี่คิดเงินเลยค่ะ คิดเงินให้หนูก่อนค่ะ
ไม่ต้องคิดค่ะ อันไหนไม่จำเป็นก็เอาออก
มันไม่จำเป็นตรงไหนอันนี้ก็มีแต่ของที่ต้องใช้
ของพี่เท่าไหร่คะ
เนี่ยตังค์ก็ไม่มีจ่าย
249
พี่เท่าไหร่คะ คิดเงินหมดนี่เลยค่ะ
น้องคะพี่ไม่เอาแล้วค่ะ
ก็แม่อยากได้
เยอะแยะเนี่ยเมื่อไหร่จะใช้หมดเงินก็มีจ่ายเขา
เดี๋ยววันหลังพี่มาซื้อใหม่นะคะ
ใช้ไม่หมดหรอกก็มันเยอะเกินไปเนี่ยปีหน้าเขามาซื้ออีกใหม่เนี่ย
ก็มันมีแต่ของจำเป็นเท่านั้นแหละแล้วก็แม่บอกว่าอยากได้อะไรก็เลือกซื้อเอาไง รองพื้นปกปิดเนียน เอาอันนี้แหละ อุ๊ย กันแดดลาชิที่เขาบอกว่าเป็นกันแดดผสมรองพื้น เอานี้ดีกว่า
ลูกค้าคะ
คะ
ตัวนี้ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำไมคะ
รบกวนเอาไปเก็บไว้ที่เดิมด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นพนักงานทำไมไม่เก็บ
อุ้ยของลดราคา กาแฟเหลือ50 บาทเอง เดี๋ยวซื้อไปชิมดีกว่า แม่ค้ากาแฟที่ซื้อไปน่ะ ขอคืนได้ไหม
อุ๊ยแกะแบบนี้แล้วอ่ะคืนไม่ได้หรอก
แต่มันไม่อร่อยอ่ะ กินไม่ได้เลย
ก็ลูกค้าซื้อไปแล้วอ่ะ กินไม่ได้มันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของร้านนะ
พูดแบบนี้ปัดความรับผิดชอบเหรอ ก็เห็นในโฆษณาเยอะแยะ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน
แต่ร้านเราอ่ะ ก็ไม่เคยบอกนะว่าไม่พอใจยินดีคืนเงิน ไปได้ยินที่ไหนมา
ก็มันกินไม่ได้ มันไม่อร่อย คืนเงินให้เถอะ
คืนไม่ได้ค่ะ แกะแล้ว
แกะแล้วก็เอาไปขายแบบซอง4ซอง5 บาท10 บาทมันก็ขายได้
โอ๊ยเอางี้ เจ๊ให้ฝากวางขายแล้วกัน
เอาแล้วฉันจะได้เงินคืนตอนไหนล่ะ
ขายหมดตอนไหนก็มาเอาเงินตอนนั้นล่ะค่ะ
โอ๊ย นาน ไม่รู้ตอนไหนจะขายหมด
นี่เจ๊ใจดีสุดๆแล้วนะ ไม่มีร้านไหนอ่ะเขารับคืนหรอก
อุ๊ยเสียเวลา ไม่รู้ตอนไหนจะขายหมด ฉันไปทนกินต่อก็ได้
อืมจ้า
พี่คะหนูขอจ่าย100ก่อนนะคะ อีก29 บาทเดี๋ยวเอามาให้
ทำไมล่ะคะ
พอดีแค่ขี่ผ่านมาไม่ได้ตั้งใจจะแวะ
อ๋อ
วันหลังถ้าได้ผ่านมาจะเอามาให้นะคะ
ค่ะ
พี่คะจ่ายก่อน200อีก50เดี๋ยวเอามาให้
ทำไมอีกล่ะคะ
ยังไม่กดตังค์เลยค่ะ มีติดตัวแค่200
อันเดิมก็ยังไม่จ่าย
พี่คะพอดีหนูรีบเดี๋ยวเอามาให้อีก50
เดี๋ยวค่ะ
เอามาให้อยู่แล้วค่ะพี่ไม่ต้องกลัวหรอก
ที่นี่รับโอนค่ะ ไม่มีเงินสดก็โอนได้
โทรศัพท์ไม่มีเน็ตค่ะ โอนไม่ได้
ที่นี่มี Wi-Fi ค่ะ เดี๋ยวกดให้ มีเน็ตแล้วค่ะ รบกวนโอนอันที่ค้างวันก่อนๆให้ด้วยนะคะ
เจ๊คะ เมื่อวานใส่รองเท้าไปผิดค่ะ ก็เลยเอามาคืน
หุยดีเลยค่ะ เจ๊เกือบได้รับผิดชอบแล้ว คนนั้นน่ะเขาไม่ยอม รู้ไหมว่ารองเท้าคู่นี้คู่ละเท่าไหร่
ไม่รู้นะว่าเท่าไหร่ แต่ใส่แล้วเจ็บเท้ามากเลยอะเอาไป
รองเท้ายี่ห้อเนี้ยแพง เขาบอกคู่หนึ่ง3,700
แล้วรองเท้าฉันล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเจ๊โทรตามให้ ฮะ ทิ้งไปแล้วเหรอคะ เขาทิ้งไปแล้วค่ะ
ทิ้งได้ไง เจ๊ต้องรับผิดชอบนะ
ก็ได้ค่ะ คู่นั้นคงไม่เกิน 40 บาทหรอกนะคะงั้นเดี๋ยวเจ๊ให้100เลย
ได้ไงรองเท้าคู่นั้นฉันซื้อมาตั้งแพง
อ้าวแพงนี่เท่าไหร่คะ
ฉันให้เงินลูกไปซื้อคู่ละ1,000ใช่ไหมแม่เหมียว
เออใช่ค่ะแม่
ฮะ คู่ละ1,000เจ๊ต้องจ่ายจริงๆเหรอ
ทำไมร้านขายเครื่องสำอางร้านขายของชำร้านโชห่วยแถวบ้านถึงมาขายครีมซองกันเยอะขึ้น ราคาหลักสิบงบน้อยก็สอยได้ จะแบบซองหรือแบบหลอดก็คุณภาพเดียวกัน น้ำหนักเบาสะดวกมากเวลาเดินทาง ตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากผู้ผลิตไม่ใช่แค่ครีมอย่างเดียว เมคอัพลิปสติกที่ร้านเครื่องสำอางครีมเปลี่ยนสีผมมาสคาร่าอายไลเนอร์ทุกอย่างเป็นแบบซองไปหมดแล้ว
นี้เป็นยุคของแพงอะไรอะไรก็ต้องประหยัดส่วนแม่ค้าอย่างเราก็ต้องปรับตัว เป็นเพื่อนร้านชำร้านโชห่วยชอบความรู้แบบนี้นะคะอย่าลืมกดใจแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
นี่บอกว่า7 วันขาวไงมีฉันจะขาวเลย น้อง เห็นว่าพี่แก่แล้วจะหลอกอะไรพี่ก็ได้เหรอ
หลอกอะไรคะลูกค้า
ก็ครีมที่ซื้อไปวันนั้นมันบอกว่าขาวภายใน7 วันแต่ทำไมแขนฉันยังดำอยู่เลยเนี่ย
มันเขียนว่า7 วันก็จริงค่ะแต่มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยค่ะ
ทำไมสภาพผิวฉันมันเป็นยังไงฉันแค่ไปหาเห็ดมานี่แล้วมันก็ดำขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
คุณพี่ไปหาเห็ดได้ทากันแดดไหมคะแล้วได้ใส่เสื้อแขนยาวคลุมหรือเปล่า
จะกันแดดทำไมก็หาเห็ดมันก็อยู่ในป่ามันอยู่ในร่มแล้วจะไปกันแดดทำไม
กันแดดจำเป็นมากค่ะต่อให้อยู่ในร่มก็ต้องทา
กันแดดก็ต้องทาตอนออกแดดสิอย่ามามั่ว
ต่อให้เราอยู่ในป่าในร่มมันก็โดนรังสี UV เหมือนเดิมค่ะแค่เรามองไม่เห็นอยู่ในบ้านก็มีแสงจากหลอดไฟที่ทำให้ผิวเราคล้ำเสียเพราะฉะนั้นครีมที่ทาจะเห็นผลไหมขึ้นอยู่กับการดูแลผิวของลูกค้าด้วยค่ะ
เอ้า แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกฉันก็ไปหาเห็ดทุกวันไม่น่าละฉันดำ
พี่คะผิวหนูต้องใช้แป้งเบอร์ไหนคะแนะนำหน่อยค่ะ
ลูกค้าผิวขาวเหลืองใช้เบอร์ 02 เลยค่ะ
แต่หนูว่า 02 มันจะดำเกินไปนะคะหนูขอเอาเบอร์ 01 ดีกว่า
ไม่แนะนำนะคะลูกค้ามันจะทำให้ลูกค้าหน้าเทาได้นะ
โหพี่หนูใช้แป้งหนูก็อยากขาวนะคะ 01 นี่แหละ พี่คะหนูขอเปลี่ยนแป้ง
แป้งมีปัญหาเหรอคะ
มีปัญหามากค่ะหนูทาแล้วหน้าหนูลอยมาก
แต่ว่าอันนี้เปิดใช้แล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ
แต่ว่าพนักงานเป็นคนเลือกเบอร์นี้ให้หนูเองนะคะทางร้านก็ต้องรับผิดชอบค่ะ
เอ๊ะพนักงานเราจะแนะนำแป้งผิดเบอร์ให้ลูกค้าขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไม่รู้เลยค่ะยังไงพี่ก็ต้องเปลี่ยนเบอร์ให้หนู
ลูกค้าเป็นคนเลือกเบอร์ 01 เองไม่ใช่หรอคะ
เบอร์ 01 ก็ได้อยู่นะจะได้ดูเบมไร
ใช้เสร็จก็ต้องเก็บให้ถูกวิธีด้วยแบบนี้ไม่ได้ ถอดปลั๊กเลยแบบนี้ของก็พังหมดพอดี กดลดระดับความร้อนลงมาจนต่ำสุดแล้วเครื่องก็จะดับเอง โอเคถอดได้ ใช้มานานแล้วรู้สึกว่าเวลาหนีบแล้วแผ่นมันติดกับผมหนึบๆรู้สึกหนีบไม่ลื่นเลยทำความสะอาดง่ายๆ ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดแล้วมาเช็ดที่เครื่องหนีบ เช็ดได้ทั้งแผ่นหนีบแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ อู้ตามด้วยผ้าแห้งเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึง สายก็เหมือนกันนะ เราสามารถพับเก็บได้ เอาหนังยางมัดง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ ดูแลดีก็ยืดอายุการใช้งานออกไปอีกได้นะคะ อยากได้เครื่องหนีบซูเปอร์วีของแท้อยู่ที่ตะกร้าซ้ายมือ ตอนนี้มีโปรด้วยนะ
พี่นิว ผมหนูฟูอะต้องใช้เครื่องหนีบตัวไหน
เอาน้องส้มไปเลยจ้ะ
ฮะ น้องส้ม
เตารีดผมไหม
ที่นี่ไม่มีเตารีดนะคะ ลูกค้าลองไปถามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าดูนะคะ
ตายแล้ว ต้องรีบไปออกงานน่ะสิ ทำยังไง จะให้ฉันหัวฟูนี่เหรอไปงาน ร้านใหญ่ขนาดเนี้ยไม่มีเตารีดผมได้ยังไง
เอ้า ก็บอกว่าไม่มีเตารีด จะเดินเข้าไปทำไม
อ่ะก็นี่ไงเตารีดผม ไหนบอกไม่มีไง มีตั้งหลายยี่ห้อ นี่หล่อน ฉันเกือบหัวฟูไปงานแล้วไหมล่ะ
ยังไงคะ
นี่ไงเตารีดผม ตอนแรกถามบอกว่าไม่มี
คุณป้า อยู่บ้านไหนคะเนี่ย
จะถามหาบ้านฉันทำไม
นี่เขาเรียกว่าเครื่องหนีบผมค่ะคุณป้า ไม่ได้เรียกว่าเตารีดผมค่ะ
เออ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เธออยู่ร้านบิวตี้ภาษาอะไรแค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ เอาที่สบายใจเลยค่ะคุณป้า
ลูกค้าสนใจตัวไหนถามได้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ สวยทั้งสองสีเลย จะเอาสีไหนดี
หนูเลือกให้ไหมคะลูกค้าสีนี้สวยแล้วก็เหมาะกับลูกค้าดีนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลูกค้าคะเอาอันนี้ดีกว่าค่ะ ลดราคาเหลือซองละ10 บาทเองนะคะ
เออเอามาเอามา คิดตังค่ะน้อง
20 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
น้องเดี๋ยวก่อน ทีหน้าทีหลังไม่ต้องให้พนักงานมาตามพี่นะ พี่อึดอัด